จิ้งจกตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมาอยู่ฉันกลัวฉันนึกว่างู อุ้ยหลอนโอ้โหกินจากต้นเลยอุ้ยเอามาให้ชิมหน่อยสิ และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอท Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโหลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว Cheers ค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ลุงคริสเราจะไปเอาผลผลิตของเราเป็นอะไรนั้นตามมาเลยสวยมากค่ะ สมกับที่เราแบกมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็ขอดูเนี่ยค่ะ เอาอะไรมาปลูกก็ไม่รอดนะคะ พอเจอ คุณนายตื่นสายนะคะ รอดค่ะ ขนาดอยู่บนทรายนะคะ ปลูกบนทรายนะคะ ยังรอด แต่นี่ค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้นางเอกของเราหรือว่าพระเอกของเรานะคะยายมองก็กำลังทำอาหารให้ทีมงานนะคะ หลายอย่างค่ะ อาหารยายมองค่ะ โอ้โหน้ำยาน้ำหวดนะคะ โอ้ยแกงเผ็ดนะคะ ต้มแซ่บค่ะ แล้วก็โอ้มีอ่อมปลาด้วยน้าเข้ามาให้ โอ้ปลาซิวอ่ะแม่อ่อมใหม่ๆเหรอตอนหนูชอบอันเนี้ยมันขมๆอ่ะ พออายุเยอะแล้วก็ชอบเริ่มกินของขมเปิดดูอาหารยายม่องโอ้โหเฮ้ยอาหารปวดโพบักโมบักแตงอุ้ยลมดีอะค่ะ ลมดีจริงๆเลย ก็ นี่ค่ะลุงคริสเตรียมมีดแล้วค่ะ ส่วนโซดาก็หลบมุมพ่อหนูหลบมุมก่อนนะ พอดีลืมทากันแดดมา เดี๋ยวผิวเสีย อายุเยอะแล้วต้องดูแลตัวเองหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ป้าเพชชี่จะให้อ่ะจะทำชั้นค่ะ พอดีจะลองเพาะค่ะ เพาะอ่ะเพาะเลี้ยงอันนี้ค่ะ จะลองเพาะเลี้ยงไอ้ อะไรนะ ต้นอันเนี้ยโรสแมรี่ค่ะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าเริ่มมีแดดแล้วค่ะโรสแมรี่ก็จะชอบแดดค่ะอ้าอุ้ยจิ้งจก อุ้ยไม่ใช่จิ้งจกตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมาอยู่ฉันกลัวฉันนึกว่างู นี่ลานโซดาเห็นไหมเนี่ย อยู่ตรงถังนี่ลูก โอ้โหไม่ยอมเลยกลัวว่ะนู่นมันหลบไปตรงนู้นนะเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก่อนนะคะ อุ้ยหลอน เราเห็นแล้วก็น่ากลัวนี่ค่ะ นี่ค่ะไม่รู้จะถ่ายอะไรดีดูดูดูอีตัวนี้อย่าเพิ่งคิดรอแป๊บ ดูค่ะ เอ่อ ขี้โกเขาจะเรียกขี้โกเวลาเด็กเป็นซางเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาไปย่างค่ะ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อน แต่สมัยนี้ก็แบบไม่ค่อยนิยมกินกันแล้วค่ะ อืม สมัยนี้อาหารเยอะค่ะ ทีนี้ก็นี่ค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยคิดจะตัดกล้วยค่ะ
Test one first.
เหรอโอ้กินจากต้นเลยวิเอามาให้ชิมหน่อยสิ อ่ะชิมดูก่อนให้ลุงคิดชิมดูก่อนนะคะ อันนี้คือกินจากต้นจริง ๆ ค่ะ อุ้ย ยกยกนิ้วชูหน่อยสิสองนิ้วหน่อยสิ
Wow, super sweet, huh?
อร่อยสิ เพราะว่าไม่ไม่
Mm.
you cut for me new
They're ripe on the tree.
ไม่ไม่ไม่ I want new จะเอามาอีกลูก
Mm. Oh wow.
เอานี้ให้หน่อย ตัดให้หน่อย
Mm.
อ๋อไม่ต้อง
Mm. Super sweet.
เหรอ อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวป้าไปซี่ลองมั่ง นี่ค่ะ นี่ลองดูนะคะ อร่อยมากค่ะจากต้น อร่อยอ่ะ อร่อยมอ มันจากต้นทำอะไรอร่อย
Because they ripen on the tree.
อืม
That's why they're so sweet.
อือ
Because you don't cut them when they're green.
อืม
But take long time, but they're more sweet. Yes.
โอเค มาดูที่ตัดนะคะ
Mm-hmm.
อือหือ เป็นหวีเลยค่ะ เราแบบให้เขาสุกคาต้นค่ะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ อันนี้ไม่ใช่จากเชียงใหม่เนี่ย อือหือไป
Nice.
อืม ไม่รู้ต้นนั้นใช่ของเชียงใหม่ไหมแต่สองต้นเนี้ย I don't sure น่ะ from เชียงใหม่หรือเปล่า อ๋อ from ชาซาน
I think this one is from Saukem.
หืมเสาเข็มตรงนู้น
Oh, yeah.
เนี่ยเสาเข็มตรงนี้ยังไม่ออกลูกเลย เนี่ยเสาเข็ม อืม อันนี้ตรงเสาเข็มยังไม่ออกเลย แต่ตรงนี้น่าจะเป็นจากเชียงใหม่ เนี่ยจากเชียงใหม่ เอา ขี้โกไปละโอ้โหแบ่งให้ยายกินด้วย ให้ทีมงานเขาได้กินด้วย cut for เป็นหวีใช่ใช่เพราะว่าให้เขาได้กินด้วย เพราะว่าเขาดูแลกัน สด อู้อร่อยมากแม่ อร่อยกว่าปกติเลยอ่ะ อือฮึ
อร่อยก็บ่อีกแล้วของมันสุก
อืม มันสุกคาต้นแม่บอกว่าอร่อยอยู่แล้วแหละ แต่เขียวๆก็ไปบ่มข้างในอ่ะ The green you can take inside อุ้ยแต่อร่อยจริงๆค่ะ มันสุกคาต้นอ่ะ
Yeah.
อืม อ่ะ อันนี้ โอ้ย อ่ะ อยู่หนึ่งหวี
Yeah, soda. For you.
โซดา โซดาบอกหนูไม่กินกล้วยพ่อ เล่นได้แต่หนูไม่กิน อันนี้ของมีอ่ะเนี่ย อันเนี้ยเขียวอ๋ออ่ะ you choose แล้วกัน เอา
Yeah, this one. We take this one inside.
เออ แล้วก็ เขียว
And this is for the team.
เออ for the team โอเค สองสองแบ่งกันไป
Nice.
นี่ค่ะ เอาไว้ให้ให้ทีมด้วย อันนี้ก็กำลังจะสุกด้วยเนี่ย อันนี้แม่คิดเอาไว้ให้ให้ทีม ทีมมาหวีใหญ่ด้วย เพราะว่าอุ้ย แต่อร่อยโคตรอร่อยเลย อร่อยมาก ไอ้เขียวๆนี่เอาไว้บ่ม เอาไว้บ่มข้างล่างนี้ก่อน อันนี้ให้ทีม แม่คิดเอาเอาขึ้นไปละสองหวี จ้ะ อันนี้ไว้ให้ทีมเขากินกัน แล้วจากต้นด้วยแม่ ส่วนไอ้เขียวๆบ่มไว้ข้างล่าง ค่อยอ่ะนั่น โอ้โห ค่ะไหนๆก็นั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมา จะมาดูไอ้ อ้าวทำไมอ่ะ มาดูกับกราฟก่อน อ้าวไม่ลองก็ให้สิ อาหารมันหมดน่ะ เนี่ยค่ะ ยายมองก็ลืมเอาอาหารให้กราฟกราฟค่ะ
ก็บอกให้มันกินเห็นกูมาห้องว่าซั่น
บ่ นี่ค่ะ ดอกมงดอกไม้นะคะ ก็บานสวยเลยค่ะ ต้นนี้
สนใจเนาะ
อืม <laughs> แต่กระถินนี่ก็งามค่ะ ไม่รู้จะเอามากินกับอะไรค่ะ มันต้องมีเมนู อ่า หอยนางรมดิบแล้วก็ไม่ค่อยกล้ากินค่ะช่วงนี้ เป็ดก็แบบสวยเลยค่ะ ตอนนี้ เมื่อวานมาเปิดน้ำให้อยู่ ทีนี้เห็นอาหารมีอยู่ไงก็เลยไม่ได้เอาให้ ดูค่ะ น้องเป็ดก็ตัวใหญ่ เมื่อวานน้องยามาบอกว่าโอ้โห กี่เดือนทำไมเป็ดตัวโตกันเอาปลาช่อนมาให้ยายม่องค่ะ เอาปลาช่อนมาให้ยายม่อง น้องยา อันนี้น้ำต้องเปิดเพิ่มเปิดเสริม
อาย
อือฮึ สวยเนอะเหมือนห่านเลยค่ะ ป้าเพชซี่ชอบสีขาวค่ะ มันสวย เสียดายตัวนั้นอะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ ถ้านางไม่เป็นลม
มันบ่จืดมันก็สิบ่ตายเนาะ
เออ ถ้ามันไม่เป็นลมตาย อืม
ไปไปเปื่อย
ใช่แล้วก้นมันก็ลากไง หนูถึงไม่อยากให้ทำอะไรแฉะตรงนั้นให้ถึงอยากให้สาดออกมา เดี๋ยวจะซื้อแกบมาใส่อีก
แกบยังอยู่จ้ะ
เออ เอามาใส่อีก เดี๋ยวจะซื้อมาอีกสักสองสอบเอามาใส่อีก มันจะได้ซึมน้ำซึมอะไร สวยค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะน้องเป็ดอ่ะ
ไปเปิดน้ำมาให้แม่
จ้า เดี๋ยวเปิดน้ำให้ยายม่องก่อนนะคะ ก็ดีหน่อยค่ะ เรามีน้ำตรงนี้ค่ะ แม่สังกะสังกะสีนี้เอาไว้ทำไมอะคะ อ๋อ ไว้ถ้าปิด เอาไว้ปิดนู่นนี่นั่น เปิดใส่เลยไหม หรือว่า
มาทางสีทาง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหนูหนูรู้วิธีแม่ต้องออกมาก่อน
บ่เขามาหนีกับสิเสียงมัน
อ๋อ
มันมาถึงมันเป็นเขาก็จังมาเอาออกกัน
ไม่เดี๋ยวหนูยืนยืนใส่เอง
เอามามาเอามานี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ไม่ไม่ไม่เนี่ยแม่ออกมาเลย
เออ
เออไม่ต้องเอาอะไรเข้าไปให้มันยากเนี่ยอย่างนี้เลย ง่ายๆ อ่าสวัสดีค่ะ เอาน้ำให้เป็ดค่ะใช่ค่ะเอาน้ำให้เป็ดน้องก็มาส่งน้ำแข็งค่ะ ดูนะคะ ยายม่องเอาอาหารมาให้นะคะกินกันใหญ่เลย โซดานี่ก็ชอบไปกวนน้องว่ะอ่ะน้ำป้าไปซีก็เต็มแล้วค่ะพอแล้ว ปล่อยให้น้องกินอย่าไปกวนน้อง กว้างขึ้นค่ะ เล้าเป็ดดูไม่อึดอัดเหมือนแต่ก่อนค่ะ กว้างขึ้น กว้างขึ้นเยอะเลย กล้วยอร่อยมากแม่ อร่อยจริงๆเดี๋ยวไปกินกับกาแฟกัน เออมันก็แซ่บ อันนี้เอาไว้ให้ทีมงาน ป้าเพชรซี่กับลุงคิดเอาขึ้นไปละ ก็นี่ค่ะลมก็วอยวอยมานะคะ น่าจะเอ่อลมหนาวน่าจะเริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ปีนี้ต้นจานจะมีดอกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ก็ ส่วนในพวกลูกๆของต้นจานนะคะน่ะ ฝั่งนาพี่นะคะก็ขึ้นเต็มเลยนะคะอีกหน่อยพอต้นใหญ่นี่จะสวยเลยนะคะ ว้าว เปิบ ชงกาแฟมาแล้วค่ะป้าเพชรซี่จะกินกับกล้วยค่ะ เอ่อตอนที่อยู่เชียงใหม่เขาจะลูกใหญ่กว่านี้นะคะแต่มาอยู่บ้านเรานี่แบบว่าก็ลูกเล็กนิดนึงค่ะเดี๋ยวก็ลองดูลองลองรอดูเซตต่อไปนะคะ แต่รสชาติเขาอร่อยมากเลยค่ะกล้วยกล้วยอันเนี้ยทำไมเราถึงขนมาด้วยค่ะมันอร่อยรสชาติเขาจะแบบอมเปรี้ยว เปรี้ยวคือหวานแต่เป็นหวานแบบอมเปรี้ยวอมมันมันถ้าเกิดเป็นอาหารก็คือกลมกล่อมค่ะ อร่อย ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ คิดทำอาหารเช้ามาให้ด้วยค่ะ ไข่ ใส่แฮมแล้วก็ ใส่ชีสค่ะลุงนั่งกินอยู่นู่นค่ะ ป้าพี่ซีก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยแต่จะกินกับกาแฟแล้วจะชอบกินอ่า กาแฟบางทีกินกาแฟอย่างเดียวพอดีวันนี้มีกล้วยก็เลยเออได้กล้วยมาลองท้องพอดีเลย ปกติมันก็ชอบกินกล้วยนะคะ แต่นี่กล้วยเราเอง กาแฟ